ลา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 วันนี้ก็มา search หาอะไรดีนะอะไรดี อ๋อผมรู้ออกแล้ว Hello Kitty อ่ะ มันไม่ได้มีน่ารักนะครับ Hello H E L L Hello on Kitty เฮียไม่ได้ มันน่ากลัวอยู่นะ Hello Kitty อ่ะ มันจะขึ้นแบบนี้ใช่ปะแต่ว่าคือ ถ้าขึ้นแบบนี้ มันก็แบบปกติน่ารักใช่ปะ แล้วลองลบไปครับ อ่ะ เหลือแค่ Hell แล้วก็ ON แล้วก็ Hell on Kitty อีเหี้ยมันกูโคตรกลัวไอ้เหี้ยหลอนหลังกูด้วย กูอยู่บ้านคนเดียวอีก เนี่ยแหละครับทุกคนเนี่ย Hell on Kitty ซิกที่แบบเนี่ยแบบ ขอเติม13บวกนะคะ เอาเหี้ยดิ อีเหี้ยเกมเด้งออก <laughs> ไม่ใช่เกมเด้งออก แอปเด้งออก อีห่าดิ 13บวก มันคือแบบสีเลือดอะ คือมันก็ประมาณนี้แหละครับทุกคน Hell on Kitty คือ Kitty อ่ะมันไม่ได้มีน่ารักอะไรขนาดนั้นหรอกนะทุกคน คือHell on Kitty กูพูดถึงทำไมวะเหี้ยกูอยู่บ้านคนเดียวอีก คือ Hell on Kitty อ่ะมันน่ากลัวอยู่นะครับ เบื้องหลังอ่ะ เบื้องหน้ามันไม่ได้น่ารักนะครับ เบื้องหลังไอ้เหี้ยกูกลัวเลยไอ้เหี้ยกูเห็นสยองแล้วกูอยากร้องไห้เลย